ครับตอนนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องไป อ่าหน้าครับวันนี้ลุงเกียรติชาแนลนะครับพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหรือทุกท่านที่เปิดเข้ามาชมนะครับ ลุงเกียรติไปหน้าเมื่อนี้ไป ไปพ่น ยาคุมหญ้าครับ เมื่อวานนี้เขาเฮ็ดอันนั้นเรียบร้อยแล้วเขาหยอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อนี้ก็ได้เวลา เอามาคุมหญ้าครับคุมแห้งนะครับเราเรียกการคุมแห้งนะครับ คุมแห้งจะเป็นข้อดีคือว่าตอนฝนบ่มีน้ำบ่มีฝนเนี่ย ที่แห้งๆเนี่ยครับเราก็ใส่ยา อ่า ซึ่งผมก็ไปซื้อมาเมื่อเช้านี้จากร้าน การเกษตรเพิ่นนะครับ ซื้อมาขวดหนึ่งครับเอามาพ่นพวก หญ้านะครับลูกหญ้าที่จะเกิดเป็นพวกหญ้าใบกว้างใบแคบเนี่ยครับ เพื่อเป็นการลดวัชพืชนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอาไปเบิ้งน้ำกันครับมื้อนี้ลุงเกียรติจะพ่น คุมหญ้าแห้งครับคุมหญ้าแห้ง ซึ่งลุงเกียรติก็จะทำทุกปีนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายเป็นคลิป มาปีนี้ก็ถือโอกาสถ่ายเป็นคลิปมาให้พ่อให้แม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกคนนะ เป็นวิถีของการทำนานะครับการทำนานาหยอดนะครับนาหยอด อาจจะเป็นข้อดีข้อเสียหลายอย่างแตกต่างกันไปเนาะครับก็แล้วแต่ได้สะดวกนะครับเชื่อว่าครอบครัวลุงเกียรติเนี่ยครับ คนหน่อยครับงานหลายคนหน่อย ต้องใช้วิธีการหยอดนะครับ เพราะว่าการหยอดมันก็ บ่ต้องไปรอปักดำอย่างยากบ่ต้องไปเอากล้าบ่ต้องไปไถหุดไถ พ่นบ่ต้องเปิดคาดนะครับในขั้นตอนนี้เขาก็ เฮ็ดแต่มันเสร็จเลยนะครับ นะครับมาถึงหน้าแล้วนะครับมาถึงหน้าแล้ว หญ้าก็หลายอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องหน้าลุงเกียรติก็ได้หญ้า หญ้าก็หลายอยู่ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็หลายบ่หน่อยก็ ก็ต้องเฮ็ดนะครับเฮ็ดให้มันตามกระบวนการครับ พวกหญ้าพวกนี้มันก็จะบ่ฟื้นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่บ่ได้หมายความว่าทั้งเบิดนะครับส่วนใหญ่ก็จะบ่ฟื้น อ่าแล้วก็ลูกหญ้ามันก็จะบ่ขึ้นนะครับ เฮ็ดให้เขาเฮาเนี่ยก็สิงอกงอกไปเลยนะครับ เอามาติดตามเบิ่งกันนะครับ มาฮอดแล้วก็บ่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เริ่มลงมือเลยครับลุงเกียรติ <laughs> เป็นคนเฮ็ดหยังบ่ค่อยมีพิธีรีตองหรอกครับก็มาฮอดก็ย่องเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าฟ้าวน้ำแดดครับฟ้าวน้ำแดด อ่าหาแดดแห้งมาแก่ ใหญ่ก้าหนาบานมามันก็สิฮ้อนครับดีนะครับมื้อนี้มันก็อากาศแบบฟ้าก็บ่ค่อยโปร่งปานใดครับเป็นฟ้าหลัวๆอยู่ครับก็จะซอยพางเมฆพางแดดไปพอสมควรนะครับ ลุงเกียรติก็จัดการ ผสมแล้วครับ บั้งแรกอู้เอาขึ้นจากยากแดอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องอ่ายังบ่ทันได้คล่องปกติก็มานั่งปั๊บมันก็สิอยู่บาพอดีนะครับ ให้หลานซอยพยุงให้นะครับ อ่า อันดับแรกเขาก็ต้องมาปรับหัวมันซะก่อนเนาะปรับหัวมันก็ให้มันพุ่งกระจายตามความพอพึงพอใจเฮาพู้นล่ะครับ ซึ่งการพ่นมื้อนี้นะครับลุงเกียรติช่วงแรกๆลุงเกียรติปล่อยน้ำยาลงหลายโพดครับปล่อยน้ำยาลงหลายโพดปรากฏว่าอ่าบั้งหนึ่งได้แค่ อ่าบ่พอเที่ยวครับไปสุดฝั่งคณาพูนก็ เกือบเบิดพอดีครับ <laughs> ลุงเกียรติก็ประมาณผิดนะครับ ซึ่งในฉลากเขาก็บอกว่ามันก็ต้องได้หลายกว่าหันลุงเกียรติก็มาปรับใหม่นะครับ มาปรับใหม่ครั้งที่สองครั้งที่สามก็ถือว่าเข้ารูปเข้ารอยนะครับการเดินนะครับเขาบอกว่าซ่าๆชุ่มๆว่าซั่นขั้นชุ่มหลายมันก็สิบ่ทั่วได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่า ก็ระวัง ยากอยู่เฮาก็ประมาณเอานะครับ มื้อนี้ลุงเกียรติก็เดินทางลงมานี่ก็ ตอนแรกว่าสิมาตั้งแต่พระบิณฑบาตพุ่นล่ะครับแต่เนื่องด้วย อ่ามื้อนี้สิมาแท้ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอัน หาสายชาร์จ อ่า เครื่องพ่นบ่ได้ครับ ได้ไปซื้อครับได้ไปซื้อแล้วก็เสียเวลาชาร์จอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเสียเวลาชาร์จ โอ้ก็เลยให้แดดใหญ่กล้าหน้าบานครับคาสิรออีกก็บ่ได้เบิ่งพยากรณ์อากาศว่าประมาณมื้อสองมื้อจะมีฝนนะครับ อ่าเราก็ต้องรีบมาพ่นก่อนนะครับมาพ่นก่อนก็เพื่อหยังบัดนี้ครับ ก็เพื่อว่าให้ตัวยาเนี่ยเขาทำงานอย่างเต็มที่ของเขานะครับอ่าทุกอย่างมันมีเหตุและปัจจัยนะครับ อ่าลุงเกียรติก็ต้องสายก็ต้องเอาครับมื้อนี้ <laughs> ดีแน่ว่าแดดมันจะบดซอยได้หน่อยนึงครับแต่บ่บ่จัดปานใดครับถ้าได้มาแต่เช้าครับปานนี้ก็สิแล้วแล้วครับผมว่า อ่าหาสายชาร์จหาพลิกแผ่นดินหาเบิดบ้านก็บ่เจอครับจักแม่นลุงเกียรติไปหลงไว้ไสครับมื้อเช้าก็เลยได้ไปซื้อใหม่ครับ <laughs> ก็เป็นต้นว่าก็ได้ได้มาสายนะครับมื้อนี้ก็สายจังได๋ก็สิเอาคุ้มให้มันแล้วพู้นล่ะว่าลุงเกียรติก็ได้ อ่าเพราะว่าลุงเกียรติมักเฮ็ดอิหยังมักเฮ็ดให้มันสำเร็จไปเลยนะครับบ่อยากให้อิหยังมันค้างๆนะครับ อ่าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเฮ็ดก็ อ่าเฮ็ดคือลุงเกียรติบ่คอมเมนต์ในใต้คลิปมาเด้อครับหรือว่ามีวิธีใดสิแนะนำให้ลุงเกียรติ อ่าว่าเฮ็ดวิธีใดทางพุ่นทางปีเฮ็ดจั่งใดนะครับลุงเกียรติก็สิได้อ่าน ว่าแนะนำจั่งใดก็ อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่โหมดขั้นตอนผสมนะครับ อ่าซึ่งเพิ่นระบุว่าทั้งฉลากก็สิประมาณหกถึงแปดสิบมลนะครับต่อน้ำหนึ่งเป้นะครับน้ำหนึ่งเป้ก็ประมาณสิบหกหรือสิบแปดลิตรนะครับ ลุงเกียรติอ่านแล้วก็เอามาเฮ็ด ตามฉลากเขานะเนาะ อ่ามื้อนี้ลุงเกียรติบ่มีอ่าสลิงนะครับสลิงหาบ่เจอนะครับ เลยเอาขวดเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยครับซึ่งขนาดร้อยมลถ้าเต็มนะครับลุงเกียรติก็ประมาณเอาว่า อ่าหกสิบมลมันก็จะอยู่ประมาณใดนะครับ อ่าแล้วก็เขาก็เติมน้ำสะอาดเนี่ยเข้าไปเต็มเป้นะครับไป ก็เป็นอันว่าส่วนผสมก็มีแค่น้ำ กับยานะครับก็จะมีกลิ่นฉุนน้อยๆนะครับ อ่าพยายาม อ่าอยู่เหนือลมนะครับ เพื่อป้องกัน การฟุ้งกระจายของ สารเคมีนะครับป้องกันนะครับลุงเกียรติเมื่อนี้ลุงเกียรติก็ใส่แมสใส่ถุงมือใส่เครื่องป้องกันเบิดแล้วครับใส่บูทใส่อย่างเตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับ แต่เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะข้อดีก็คือว่าการฟุ้งกระจายมันจะน้อยนะครับมันบ่คือจังเครื่องเครื่องพ่นแบบเครื่องยนต์นะครับลุงเกียรติก็มีครับเครื่องพ่นแบบเครื่องยนต์นะนะ มันฟุ้งกระจายหลายนะครับ ลุงเกียรติก็บ่เอาครับแต่นั้นเอาไว้ถึงเถียงครับ เอาเครื่องพ่นแบตเตอรี่นะครับซึ่งชาร์จเทื่อนึงก็โอ้ได้เบิดมือบ่ล่ะครับถือว่าคุ้มค่านะครับเครื่องพ่นแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นการพุ่งกระจายก็จะน้อยนะครับแต่ว่างานมันก็จะเสร็จช้านะครับการแรกมาก็คือว่างานจะช้าแต่ว่าการพุ่งกระจายการ ไอระเหยก็บ่ค่อยเป็นอันตรายต่อ ผู้พ่นนะครับเราก็อยู่พยายามเอาลงดินแล้วก็จะสูดดมเอานะครับ เตือนพ่อแม่พี่น้องผู้กำลังเฮ็ดกำลังทำนะครับก็หลีกเลี่ยงนะครับการผลข้างเคียงต่อสารเคมีนะครับ ทุกอย่างมันมีผลดีก็ต้องมีผลเสียนะครับ การฉีดพ่นสารพวกยาฆ่าหญ้านี่นะครับมันก็มีผลข้างเคียงก็เฮ็ดให้สารตกค้างนะครับสารตกค้างแต่ลุงเกียรติก็สิพ่นแต่ครั้งเดียวนะครับคุมแห้งแต่ครั้งเดียวนะครับ อ่าต่อไปก็จะบ่พ่นนะครับ เพราะว่ามันก็ซอยควบคุมได้ระยะหนึ่งนะครับระยะเขากำลังยังบ่งอกนะครับเขาเอิ้นการคุมแห้งนะครับเป็นผลดีต่อนาหยอดนาหว่านนะครับบ่คือนาปักดำที่ปักโคนปักดำนะ อ่าพวกนั้นบ่ต้องจำเป็นต้องคุมก็ได้นะครับแต่นา อ่าหยอดนาหว่านแห้งนี่ครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับนะพ่อแม่พี่น้อง ที่เราต้องคุมไว้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะใหญ่เกินเข้านะครับหญ้ามันจะใหญ่เกินเข้าเขาจะบ่ได้กินเข้านะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ใส่ความระมัดระวังนะครับใส่อย่าง มีความระมัดระวัง ฉลาดใส่นะครับทุกอย่างมันมีผลบวกก็ต้องมีผลลบเนาะ ครับพ่อแม่พี่น้อง ครับตอนนี้ก็หลายบั้งแล้วครับ จำนวน แปดบั้งนะครับ <laughs> ลุงเกียรติก็สิเหนื่อยครับมื้อนี้ลุงเกียรติเฮ็ดผู้เดียวนะครับเฮ็ดผู้เดียวก็มีหลานนะมาซอยอ่าหิ้วน้ำมาให้นะครับแล้วก็ ซอยพยุง แล้วก็ซอยถ่ายวิดีโอให้นะครับ อ่ามื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาย่างอ้อมทงน้ำกันครับฮ้อนน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดตั้งแต่เช้าแดดมันก็บดๆแดอยู่ดอกครับแต่ว่าแนวเฮาเฮ็ดเวียกมันก็เหนื่อยอยู่แล้วเป็นของธรรมดาเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สู้ๆครับเกษตรกรก็คือกระดูกสันหลังของชาตินะครับเพิ่นว่า จักแม่นบ่บุล่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> เกษตรกรซุมื้อนี้กะตีนซี่มือสั่งเนาะครับเฮ็ดนาก็มีแต่จ้างครับ อ่ามื้อนี้ลุงเกียรติก็ใช้แรงงานเจ้าของก็พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะครับตัวใดที่เฮาจ้างก็จ้างนะครับบ่แม่นว่าเฮาจะจ้างหมดทุกอย่างนะครับทุกอย่างมันก็มีต้นทุนนะครับ สิ่งไหนที่เฮาพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดนะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็เหนื่อยคือกันครับแปดเป้นี่ก็ จ้างเขาก็เป็นหลายร้อยบาทนะครับลุงเกียรติก็มาใช้เวลาเฮ็ดประมาณสองชั่วโมงนะครับมื้อนี้ ก่อนเที่ยง อากาศก็สิร้อนเต็มที่เฮาก็ สิแล้วพอดีนะครับมื้อนี้ ถือว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มาคุมหญ้าแห้งเพิ่นว่ามาคุมหญ้าแห้งก็เพื่อป้องกันบ่ให้หญ้ามันขึ้นนะครับ เป็นวัชพืชนะครับก็ป้องกันไว้บางคนก็บ่คุมก็บ่เป็นหยังครับก็คันดูถอนดูรกเอาเนาะครับแต่ว่าลุงเกียรติบ่ค่อยมีเวลาลุงเกียรติก็สิใช้การคุมแห้งนะครับ อ่า ครับช่วงนี้คลิปลุงเกียรติก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลุงเกียรติขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับพ่อแม่พี่น้อง